อ่ามาเด้อกินข้าวแลง ผู้ใดก็ได้ ป่นปลา อันนี้ก้อยบักเขีย นะมีวิธีขั้นตอนการเฮ็ดแนวให้พร้อม อันนี้ แกง ขี้เหล็ก ส่วนนี้ก็ ผักสดจ้ากินกับป่นปลาแล้วก็ แกงขี้ ขี้เหล็กนะ แต่ว่าก้อยบักเขียนี่แนวหมักไง ปาดบักเขียเป็นแบบนี้แล้วก็บีบบักนาวโห้ยแล้วก็ เทน้ำปลาลงนี่แซ่บ แต่ว่ามื้อนี้ มันมีแต่บักเขียเลย เอาหมากลิ้นใหม่หรือหมากลิ้นฟ้านะ เพกานะ เอาลงปล่อยน้ำ จังสิ ซุมเก่าบ่ได้กินข้าวเช้าข้าวเที่ยง อืม มาเด้อผู้ใดมักป่นก็ได้ บ่ว่าพี่น้องดอกเอิ้นสุผู้สุคน <laughs> มื้อนี้ก็ลืมไป หาซื้ออีกละผักลืมผัวนี่ก็ได้ อืม เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม ที่แล้วสิลวกเนาะค่ะ หิวโพด ก็เลยบ่ลวก ก็บักเขียกับบักลิ้นใหม่ สมๆ มันมีผักอันนี้ก็ ภาษาไทยกระเฉดดิ ภาษาอีสานกับผักเกษตร ผักเกษตรน้ำ <laughs> เกิดบังดูแกงขี้เหล็กนี่เป็นไง ขี้เหล็กหน้าฝนเป็นไงนอ สมบ่นอ เดี๋ยวจะเล่าสู่ฟัง อืม รสชาติถูกใจ พ่อประแดก <laughs> มามามา เพื่อให้กินข้าวแลง แล้วนี่กินก่อนแล้ว ป่นปลากับก้อยมะเขือเนี่ยแนวมัก มักแท้ <laughs> มีส้มผักเสี้ยนแล้วเห็นคือแซ่บ ส้มผักเสี้ยนบ่ได้ไปนะหาน่ะ เอ้ยบ่มีส้มผักเสี้ยน บ่รู้ว่าผักเสี้ยนยายเรายาวไป ถ้าไปนะหาน่ะมันยาวก็สิได้ เก็บมาคั่น อืม ยกถ้วยใส่ย่านค้างย่อย เพิ่นว่ากินแกงขี้เหล็กแล้ว นอนหลับง่ายแม่นบ่ เพิ่นมื้อแลงนอนหลับง่าย <laughs> อืม กินผักหยังเนี่ย หลายแนวผักอะไรก็ได้ มันเอานอกค้ามาอีกสิ สารพัดผัก แต่ผู้บ่มักผักเพิ่นก็สิว่าโอ้ยเจ้าสิกินหยังกะดอนะ เนี่ยผักไส้ ผักแพรวที่เหลือจากซุปหน่อไม้ก็ มา กินอีก เหลือเอามากินไหม อยากอีก อีกก็ป่นเหมือน ก้อยก้อยหมักลิ้นใหม่บ่ แต่บอกบ่ได้เผาเด้อ ก้อยดิบ ก้อยสดๆอ่ะ แล้วผักน้ำก็ลำปลาให้คือ อย่าซีดอย่าซีด มันจะดีเข้าตา เปลี่ยนไหม นี่แหลกบทบาท พักผ่อนมั่ง อืม ของแกงของ ต้องน้อยลูก เรื่องผักไม่ต้องห่วง ชอบ มักหลาย ถ้าจะกินกับข้าวที่ต้องได้กินกับผักนี่มัก เมื่อใดกินข้าวบ่ ได้กินผักคือจังว่าบ่ได้กินข้าว เป็นคือกันบ่ผู้ใดก็ได้ ตั้งแต่อยากลองอาชีพครีเอเตอร์นี่ สิได้เอาเจ้าของไปปัวแล้วล่ะ ผู้ใดผ่านมาคลิปนี้ คิดคือกันบ่ <laughs> เบิดมื้อเบิดเว็นบ่มีหยัง เว้าอยู่ผู้เดียว เว้าอยู่กับกล้องโทรศัพท์ ออกจากหันคัน คันเจ้าของไปถ่ายวิดีโอติด แนวทรงสิติดลิขสิทธิ์แนวอะติดเสียงพากย์เอามัน เว้าอยู่ผู้เดียวเบ็บๆอยู่คือเก่า มันคนข้างบ้านเพิ่นก็สิว่าโอ้ยเป็นเอาหลายแล้วเด้อปีนี้ก็สิว่า <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังดอกวะ ขอนแก่นมีโรงพยาบาลเฉพาะทางอยู่ มันจังไดก็สิไปปัวเจ้าของทันอยู่ดอก เนาะ <laughs> คันว่าเจ้าของอาการบ่ดีก็สิไปปัวเจ้าของดอก แต่ตอนนี้คันนับเสาไฟฟ้าถูกอยู่ก็แสดงว่า บ่ต้องถึงขั้นปัว ย่างกลับบ้านถูกทางอยู่แสดงว่าโอเคอยู่ นับหนึ่งฮอดสิบอยู่ก็เลยว่าใช่แล้ว ยังปกติ ถ้าเดินไปไหนหลงหลงลืมลืมต้องไปเช็คตัวเองแล้ว บอกญาติพี่น้องแนมดีๆแล้วก็ โซ่ผูกไว้รถ <laughs> ซุมื้อนี้บ่ค่อยเว้านำผู้ใด มันเลิกงานหรือหยังปั๊บเข้าห้องปิดปั๊บปิด เงียบ บ่ให้เสียงเข้า เพราะหยัง ใช้ห้องนอนเป็นสตูดิโอก็ได้ <laughs> ห้องครัวบางครั้ง <laughs> ไม่ให้เสียงแทรก ทุกวันนี้ตั้งแต่เป็นครีเอเตอร์นี่ ครีเอเตอร์สมัครเล่นหรอวะ สตูดิโอนี่ สิมีอยู่ สามหม่องหลักๆ ห้องนอน ห้องครัว กับในรถยนต์เจ้าของพี่น้องเป็นบ่ <laughs> ไปพากย์เสียงอยู่ในรถ คัน คลิปใด เสียงมีปัญหาไปพากย์ใหม่นี่ไปอัดอยู่ในรถ หางเสือ เมื่อมันกินแตะป่นมัน แกงขี้เหล็กแล้วลืมมันเนาะ ห้องข้างกันข้างสีหัว อืม อืมมันรักข้างหัวเลย เหมยแอแล คุยปนกับผัก แน่มัก กินเมนูอะไรก็ได้ ง่ายๆมันจะมีผัก เมนูที่กินกับผักเนี่ยแต่ว่า ก็บ่มันง่ายแบบนั้น แต่ก็ต้องเป็นเมนูอีสานที่เจ้าของ โอเค บางเมนูกินนำเพิ่นบ่ได้ดอก ซอยจุนี่กินบ่เป็น ที่ ช่องดังๆเพิ่นกินนี่ว้าย บ่สู้ บ่เอา กินอาหารบ้านๆอย่างนี้ได้ป่นปลาตำแจ่ว ปลาบอง ส้มผัก อ่อมปลา หมูปลา ซุปหน่อไม้ แกงหน่อไม้แกงขี้เหล็ก โดยมากจะออกไปทางที่ ไม่มีเนื้อสัตว์ใหญ่ อืม ผักเกษตร เพราะว่าถ้ากินเนื้อสัตว์ใหญ่แล้ว มันก็รู้สึกว่าท้องอืด เป็นคนมีปัญหา แล้วอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่หรอก อาจจะไม่ใช่ก็ได้ เป็นคนที่ไม่ บ่กินเนื้อสัตว์ใหญ่ตั้งแต่ แม่ป่วยระยะสุดท้าย อันนี้เว้าเป็นปณิธานสู่ฟัง เพราะหยัง เพราะว่าอาจารย์หมอเพิ่น เอิ้นเจ้าของสิทธิ์รักษาพยาบาลไปคุยในการที่สิรักษาแม่ในระยะสุดท้าย เข้ามาระยะสุดท้ายผู้ใดก็รู้จักตัว บัดนี้ พอไปทันแล้วก็ โอ้ ตอนแรกก็บ่ทันได้ตั้งปณิธานขนาดนั้นนะ แต่ก่อนก็กินแหน่บ่กินแหน่ล่ะ แล้วก็บ่กินหลายอยู่ บัดนี้ พอฟังแผนการรักษาแม่แล้วเนี่ย คนไข้เราบ่เอา เราขอ บ่รักษากับแพทย์แผนปัจจุบัน ขอรักษากับแพทย์ทางเลือก พอได้ คำตอบจากคนไข้ แบบนั้นแล้วก็เลยไปเดินเรื่องเอา ฟิล์มเอ็กซเรย์แม่ออกมาจากโรงพยาบาลจังหวัด ก็เลยเอาไปหา คุณหมออยู่สิงห์บุรี แต่ว่า หมออยู่สิงห์บุรีบอกว่า ถ้าไปผ่าแล้ว มันมันบ่ มันบ่โอเคอย่างซี้นะ ตอนนั้นก็บ่รู้ว่าเราเฮ็ดงานเครียดบ่คุณหมอก็ได้ เราไล่กลับบ้านก็เลย บ่ได้ยารักษากลับมา กลับมาฮอดบ้านพักอยู่คืนหนึ่งก็ อันนี้กลายเป็นเว้าเรื่องแม่ให้ฟัง พักอยู่คืนหนึ่งก็ มันมาสอบมาอะ ได้ข้อมูลไหม ขึ้นไปสกลนคร ไปหาพระอาจารย์อยู่ อำเภอพนานิคม อยู่แถวเขื่อน เอาไปรักษาอยู่ วัดนั่นแหละ อยู่บำบัดเลย พอไปดูแล้วแพทย์จากโรงพยาบาล ที่ผลิตแพทย์ดังๆเพิ่นมาดู ด้วยเนี่ยเพิ่นให้ข้อมูลแล้วมีความรู้สึกว่า จะหลีกเลี่ยงแม้กระทั่งอาหารที่เป็นแบบว่า ปิ้งย่าง หมักดองแต่ประเด็นกินสมผักอยู่ เนื้อสัตว์ใหญ่ ให้กินผัก ผักที่เป็นผักออร์แกนิกที่เราปลูกเอง ไม่มีสารเคมีอย่างนี้เนี่ยได้ แต่อีกสิ่งหนึ่งคือ อ่า ย้อนกลับไปว่าตรงที่อาจารย์หมอเพิ่นบอกว่าเรียกไปคุยเรื่องสิทธิการรักษา เราก็บอกว่า อายุของ ของคุณป้า กับเจ้าของสิทธิ์เนี่ย เจ้าของสิทธิการรักษาเนี่ยไม่ห่างกันมาก ดังนั้นต้องดูแลตัวเองด้วย นี่คือเป็นที่มาว่าทำไม ไม่ค่อยจะไปกินอาหารปิ้งย่างอะไรกับเขาเขา เพราะว่า อาจารย์หมอเพิ่นกำชับแบบนั้น ใครที่ สายเลือดโดยตรงเป็น โรคเหล่านี้เนี่ย ฟังคำแนะนำจากแพทย์แล้วก็ ปฏิบัติตนให้ดีก็คิดว่า มันก็โอเคนะ ดังนั้นแสดงว่าปัจจัยหลักของ อายุอานามคนหรือโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย มันขึ้นอยู่กับปากสวนะ นอกจากอย่างอื่นแล้วนะ ปากสวขันมากินแต่แนว ว่าอัน สร้างสรรค์กับระบบร่างกายอะไรแบบ น้ำโรคน้ำไผ่มาเพิ่ม เพิ่มความรุนแรงของโรค อืม เอาง่ายๆเถอะ เอาง่ายๆคือไทย ถ้าต่างห้องสีสมัยก่อนน่ะ เพื่อนไม่ค่อยกินพวกเนื้อสัตว์ยงสนใจ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวมีผักมีอะไรเนี่ย มันคืออายุยืนเอา อืมถ้าย้อนกลับไปมองอย่างนั้นมันบอก มันก็ต้องมีดีใช่ไหม การกินผักกิน อาหารพื้นบ้านเรากินปลาตำปูกินปูกินปลาตำแจ่วลวกผัก แต่ว่าที่เป็นคนมากินทั้งทีก็เพราะว่า เท่าที่จำความได้ตั้งแต่เกิดมานะ อยู่กับปู่กับย่า กับปู่กับย่า ปู่กับย่าพากินแต่ เมนูแบบ ตำแจ่วลวกผักพอปูแล้ว บ่มีแขว ลวกผักก็ลวกลวกเปื่อยๆ แม่น้ำที่ปีหนแล้วสิกินเนื้อสัตว์แน่จังเนื้อ วัวหรือ หมูเนี่ย ก็สิปิ้งแหมๆแล้วก็ เป็นปูเฮ็ดหรอวะ ปิ้งดีๆวางใส่เขียง <coughs> เอาค้อนทุบเอาสากกระเบือทุบ ต้องคอยกินได้เนื้อนะทุบจนว่าแหลกดี ผู้เฒ่าบ่มีแขวเนาะ รู้แต่ว่าเท่าที่จำความได้นั่นเจ้าของใหญ่มากเนี่ยปู่ เจ็ดสิบแปดสิบแล้ว แต่แม่นเพิ่นยังคือมื้อนี้สิร้อยกว่าพุ่นว่า บ่แล้วก็ ป่นเบิดแล้วก็สิลาจอเพิ่งเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ลาจอก่อนไปอักสดแกงขี้เหล็กผู้เดียวก็เด้อ ญาติหมู่อยากนำส่ำนี้ล่ะเนาะ คันว่าก้อยบักเขือก็เจียงหน่อยเลยแต่อันเจียงบักนาว แล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีค่ะ